กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง เจ้าแมวนรก ไม่สิ The Hellcat ใช่แล้วช่องใหม่คือช่อง The Hellcat แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Stick War Legacy วู้เอาล่ะครับ มาเริ่มกันต่อเลย เมื่อกี้ผมเพิ่งไปแอบเล่นมันนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละเริ่มเล่นได้ ซุ่มโจมตีกองทัพของคุณโจมตี กองทัพของคุณถูกโจมตีจากชาวบ้านพื้นเมืองแดนนี้กำลังเสริมสร้าง ท่านจะมาถึงเมื่อตะวันตกตกดินโปรดสู้ต่อไปจนกว่า จะถึงเวลานั้นเอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าพระอาทิตย์จะตก โอเคนะครับพวกเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ แล้วผม อย่างแรกเลย ต้องให้ พวกเราเนี่ยขุดเร็วกันก่อนนะครับ โอ้ไม่นะเข้ามาแล้ว กลับฐานเร็ว ยิงมันเลยเจ้ายิงมันเจ้าลูกน้อง จัดการมัน จัดการมันเลยอย่าตีป้อมกูจัดการมัน จัดการมันเลย ผมไปตั้งฐานก่อนดีกว่า ไม่นะป้อมจะพังแล้ว ไม่นะป้อมจะพังแล้ว ป้อมจะพังแล้วป้อมจะพังแล้ว คุณเลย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  เต็มถุงแล้วเต็มถุงแล้ว เพลงนี้ก็อินซะเหลือเกิน นี่ปิดดนตรีแป๊บนึงแม่งเพลงติดลิขสิทธิ์ เอาล่ะแค่นี้นี่เพลงมันก็หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาแล้วมาแล้วเอาธนูซะหน่อย2ตัว จัดการมันเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวต้องขุดก็โจมตีได้ ดีเด้อคนขุดโจมตีคนขุดโจมตีมันคนขุดโจมตีมัน ไม่นะพลไม่นะพลทหารผมตายหมดแล้วอะ ชั่วมากเลยพวกนั้นนะครับ เฮ้ยจัดการมันนักธนูจัดการมัน จัดการมันเลยนักธนู นี่เอาธนูขุดเอาธนูต่อยธนูต่อย เอ้ยพวกแกเห็นไหมว่าฉันน่ะเก่งกว่าของพวกแกมากเลยเห็นไหม แต่แล้วพวกแกควรจะให้ฉันเป็นพระราชาใช่ เต็มถุงแล้วครับท่านผู้ชม จัดการมัน จัดการมันเอาที่ขุดตีเอาที่ขุดตีมัน ผมชนะมาแล้วครับ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่นะทุกคนผมจนมากเลยอะ ผมต้องไปหน่วยกล้าตายเข้าไป เฮ้ยทุกคนฉันคือหน่วยกล้าตายทุกคนรู้ไหม จัดการเลย โจมตีมัน โจมตีมาเลย เย้ทุกคนชนะแล้วครับท่านผู้ชมพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เย้พวกเราชนะแล้ว เอาล่ะ สุดยอดมากเลยครับเมื่อกี้เป็นโฆษณาครับสุดยอดมากเลยมันขึ้นมายังตรงนี้แล้วครับสุดยอดมากเลยครับ ต้องอัพที่ขุดหน่อย ใช่แล้วครับตอนนี้ผมถึงด่านต่อไปแล้ว เอาละเริ่มได้ ว้าวพ้นดาบแล้วเนี่ยว้าว เมื่อกี้ทำไมเขาถึงพูดภาษาอังกฤษเนี่ยไม่ได้เราพ้นด่านมันเจอธนู พวกเราสมาคมธนู จัดการมาเลยสมาคมธนู นี่เนี่ย นี่เนี่ย มันยืนโง่มากเลยครับ นี่เนี่ย นี่เนี่ย อ่ะตายแล้วโคตรกากเลย กระจอกมากแล้วครับท่านผู้ชม พอเริ่มสร้างดาบแล้ววะ พวกเราไม่ควรจะให้มันมีที่ยืนในสังคมครับพวกเราควรจะเอามาเป็นลูกน้องครับ ว้าว เฮ้ยไอพวกนั้นเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ผมควรจะเอาธนูก็นักดาบอีกนิดหน่อย โอ้โหพวกเขานักดาบเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ก็สองตัวก็แล้วกัน ใช่ครับนักขุดเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับท่านผู้ชม จะบุกเลยดีไหมครับท่านผู้ชม ผมคิดไปเองหรือเปล่าว่ามันดูแปลกๆ กองทัพผมเริ่มนะครับ ไอ้พวกนั้นมันไม่รอดแน่นอนเขามีธนูเยอะ <coughs> จัดการมาเลยเพื่อน เพื่อนจัดการมาเลย จัดการมาเลยเพื่อนๆ ขอเป็นธนูตัวนึง สุดยอด โอ้โห จัดการมัน ไม่รอดกันสักตัวเลยอะ จัดการเลยนะธนู จัดการเข้ามาเลยนะธนูไอ้พวกนั้นโง่ แม่งปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึง จัดการมาเลยนะธนู เปลี่ยนใจละ จัดการมาเลยนะธนู จัดการมัน จัดการมาเลย ว้าวทุกคนเห็นป่ะพวกเราใกล้ชนะนะท่านผู้ชม ปิดดีละ จัดการมัน ปิ้วปิ้วจัดการมันเลย ขอเอาตัวประกอบไปอีกสามคน สวย เออท่านผู้ชมพวกเรานี่มันหล่อเท่จริงท่านผู้ชม อื้อหือ ไปไกลๆ เฮ้ยผมจะเอาตัวหนึ่งไปตัวนี้ผมเอาตัวนี้ไปจุกผมจะเอาตัวนี้ไปจุกคุณผู้ชม เฮ้ยเอ้ยพวกหน้าตูดมาตีกูดิ จัดการมาเลยเฮ้ยนักธนูนักธนูไม่ได้ธนูไม่ได้ ธนูไม่ได้ต้องวิ่งหนีแล้วก็จุกต้องจุกวันนี้พวกเราต้องจุกวันนี้ผมต้องจุก วันนี้ต้องจุกวันนี้ต้องจุกทั้งวัน วันนี้ต้องจุกทั้งวัน วันนี้ต้องจุกทั้งวัน แล้วก็เอาธนูยิงสิ ให้พวกมันไม่เหลือไม่เศษซาก จบตานี้ก็จะปิดคลิปละ ทุกคนศัตรูเรียกกำลังเสริมนี่กันแล้วทุกคน เฮ้ยนักขุดจัดการมัน ศัตรูเรียกกำลังเสริมทุกคนศัตรูเรียกกำลังเสริม นักขุดผมนี่มันโคตรโง่เลยหนึ่ง สอง แม่งไม่โดนอีกนี่สอง ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหสุดยอดนักดาบ เดี๋ยวผมก็จะบุกแล้วให้พวกนั้นตายโหง โจมตี โจมตีมาเลยพวกเรา เย้ เย่เย่ผมชนะแล้ว คลิปพอมีเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มจนถึงคลิปหน้า เดี๋ยวผมคอยฟาร์มหลังไมค์ละเจอกัน